นี่คือโทรทัศน์บ่มีสี มีตู้เย็น มีตู้ นี่คืออร่อย ประมาณนี้ มีแอร์ด้วย อ่ะ หมอดไฟเขาก่อน นี่ห้องน้ำมีน้ำอุ่น มันขึ้นอาจเย็นเมื่อคืนจริงๆเนี่ย วันก็เปิดน้ำอุ่นอยู่นี่บ่ได้เปิดลืมบ่เข้าใจ <laughs> สุดท้ายได้อาบน้ำเย็นนะเป็นหนาว โทรทัศน์กะบ่มีสี คืนหนึ่งห้าร้อยบาทไป แต่ว่าก็มีระเบียงนะ มีระเบียงให้ตากเครื่องอยู่ วิวก็ประมาณนี้ เย็นสบายมีอากาศสดใส กินอาหารมาแต่บ้านค่ะ <laughs>
กินแต่บ้าน
กินกบกินเขียดกินแนวธรรมศาสตร์ผลมัก คือโรงพยาบาลที่ Ling มาเป็นโรงพยาบาลขายเนาะ เป็นทั้งหนาออมแอมเขาเจ้าก็จะบ่มีของกิน แบบบ่มีของกินขายมีแต่เพิ่นเนาะ มีแต่ปลาออมแอมก็เลยว่าพากันซื้อของกินอันนี้ก็เหลือตอนเพลน่ะก็ซื้ออันนี้มาข้าวปั้น
คืออยู่ห้องหมอไข่ไอ้นี่
เนาะ อันนี้ก็อยาก
ห้องหมอไข่ซับประสิทธิ์โอ้ยอาหารนี่
อืม
อาหารลาวๆดี
อร่อย ไปโรงอาหารเพิ่นก็ขายแต่ยามเช้าเนาะ
เออ
ยามเช้าหาเพลตอนแลงก็ปิดก็บ่ได้ขาย
อืม
อยู่โรงพยาบาลนี่
ก็คืออะไร ห้องหมออันนั้น
ผู้เฒ่าเขาบ่ได้มักได้กินอันนี้
เออ
เห็นบ่เขาเจ้าอายุยืนผู้เฒ่า คือวัยรุ่นอายุเด็กน้อยสมัยคุมื้ออายุบ่ยืน เพราะว่ากินแต่ของจั่งซี้หั้นนะ
เมื่อนี่ใช่
ก็รู้อยู่หั้นแต่ว่าก็ก็กิน <laughs> ไป
เมื่อใช่ต้มกิน
ไปหาเพิ่นอยู่โรงพยาบาลเลย กินแต่จั่งซี้เลยแต่ละมื้อ เนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กินแนวนี้สิบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่ามักเดะเฮ็ดจั่งใด <laughs> มักของแซ่บขึ้นกับผู้มัก มักกินแต่ของอยู่ในเซเว่น บ้านตัวเองบ่มีเซเว่นก็กินแต่ของเซเว่น ที่จริงแล้วกินแล้วมันบ่ได้ดีเดะ มันของแฮมคืน เป็นจักมื้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็กินแต่ว่าจะแม่นซ่า <laughs> อุ๊ย กินของบ้านเขาน่ะ คำเดียวเลย สิกินแล้วมีเหือมีแรงก็จะมีตู้เนาะให้เราแขวนเสื้อผ้า ตู้นี้ก็ <laughs> อยากเพแหน่หน่อยหนึ่ง นี่ตู้เขาใส่เครื่องเยอะแยะ มีตู้ใส่เกิบนำใส่รองเท้า นอนโรงพยาบาล Ling เองก็บ่ได้เคยมานอนโรงพยาบาลอยู่ประเทศไทยจักเทื่อ เราก็ครั้งแรก ก็มีที่อาบน้ำอุ่น มีชักโครกจ้ะ อันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แอร์มันก็เย็นเย็น Ling ก็หนาว ครบห้องน้ำกว้างขวางดี นี่อาหารผู้ป่วยห้องพิเศษเด้อนี่ มี ข้าวสวยป่นนะมื้อนี้กินป่น ป่นปลามีหมากพริกเรียบร้อย อันนี้ลวกผัก หมากบวบกับผักซูอันนี้แกงหมากฟัก มีหมากไม้อ่าอ้าวกิน อ่าแม่แม่ม่านกินห้องพิเศษเนาะ เออแม่แม่แม่ลูกแม่อ่อน แม่ลูกอ่อนแล้วบ่แม่นแม่ม่านเด้อ โอ้ บวงมีอยู่นี่เด้ อ่า เนาะห้องพิเศษประมาณนี้แหละ มีวิวด้วยนี่คืนหนึ่งพันสองพ่อแม่พี่น้อง น่าจะได้สองคืนนี่แหละก็ได้เมื่อแล้วแหละ ก็มีโต๊ะ กินนอกระเบียง วิวก็สิประมาณนี้น้อยหนึ่ง ห้องเขาสิประมาณนี้ ตอนนี้หลานกำลังกินนมอยู่ นี่ หลานน้อยกินนมนมแม่เพิ่นบ่มี หลายก็เลยได้ป้อนเอา เด็กน้อยก็เกิดแข็งแรงดีเกิดมากะสองโลเจ็ดนางอันนาแข็งแรงปลอดภัยก็เออดีใจปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกถือว่าได้มาเกิดคนลาวได้มาเกิดอยู่เมืองอุบลนี่ ถือว่า โอเคนะ Ling เข้าขามล้านมา คุณตำรวจอยู่ทางฝั่งไทยเลยเพิ่นก็ว่าเออคือพามาเกิดอยู่พี้จั่งซี้นะฝั่งลาวเกิดบ่ได้บ่ซั้นนะ ฝั่งฝั่งลาวก็เกิดได้อยู่แต่ก็แล้วแต่ทางเลือกของเราเนาะผู้สาวไปเค็งแล้วก็เป็นแม่เสี่ยงภัย แบบว่าเกิดลูกเพิ่นเป็นคนเกิดลูกยากอยู่แล้วก็เลยว่าอยากมาเกิดอยู่ทางฝั่งไทยทางฝั่งลาวก็เพิ่นก็เก่งคือกันเนาะท่านหมอเพิ่นก็ได้คือกันแต่ว่า อ่าบ้านเมืองเพิ่นมันก็ บ้านเมืองที่พัฒนาเนาะก็ว่าอยากมาเกิดอยู่บ้านเมืองที่พัฒนาคันสิเทียบกับบ้านเพิ่นก็พัฒนาไปกว่าจั่งซี้นะก็อยากมาเกิดอยู่บ่อนที่ว่าพัฒนาเจริญกว่า ซี้อุปกรณ์เครื่องมือทันสมัยกว่าก็เลยว่าอยากมาเกิดแต่เพิ่นก็ฝากลูกเออฝาก อ่าฝากนำคุณหมอทางฝั่งไทยเดะ มาเสียเที่ยวหนึ่งสองสามร้อยบาทได้ฝากนำท่านหมอสัตว์หยังนี่แหละ อยู่โรงพยาบาลค่ายแล้วก็ถือว่าเลามีชื่อเสียงเดะคนลาวนี่มา มาหาเลาหลายเดะ มาเกิดนำเลานี่อยู่โรงพยาบาลค่ายนี่นำท่านหมอนี่มาฝากหลาย สาวปลาเค็งนี่คลอดลูกผู้ที่สองแล้วไดมาอยู่มาเกิดอยู่นี่สุดก่อนก็เลยใส่เลือดก็ว่าจั่งสิได้มาติดตามอยู่อยู่นำเลาหั้นนะก็ว่า นี่เนาะคือสาเหตุที่ว่าเลือกมาโรงพยาบาลทางฝั่งนี้นะก็ญ้อนว่า บ้านเมืองเพิ่นเจริญกว่าสรรพสิ่งสรรพเค็งก็เพิ่นก็เป็น อ่าแม่เสี่ยงภัยเป็นมีโรคพยาธิประจำตัวแหน่ก็เลยว่ามาเลือกเกิดที่บ่อนมันเจริญก็ฮ้วยคันสิเทียบกับบ้านเพิ่นเจริญกว่าแม่นตั่วก็เลยว่ามานะคือสาเหตุ เกิดอยู่ฝั่งลาวลาวนี่ได้บ่เกิดได้แต่ว่าเพื่อความสบายใจเนาะ